สบายดีพี่น้อง พ้อกันนี่แหละครับ คือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้กับเสี่ยบี้พากันมาตรวจลอตเตอรี่พี่น้อง เป็นยังไง เห็นรอยยิ้มบ่
ยิ้มอยู่
ยิ้มอยู่
พอได้อยู่
พอได้อยู่
พอได้ค่าลอตเตอรี่คืนอยู่
เออ แนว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  ไอ้ 4114 ครับ นี่ 4114 อันนี้ของแม่ติ่งครับ แล้วก็ อันนั้นของเสี่ยบี้
หึ
ฮะ
อิหยัง
อิหยังรถไฟ จีก็คือ นั่นแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เราจะไปกลัวมันทำไม อันนี้เป็นของเสี่ยบี้นะครับ
ครับ ปึกหนึ่งนี่นะครับ
อีกหนึ่ง เอาก็สิฝากไว้กับคำมอดนี่ละ ครับ โศกไง
ฝากไว้นี่ละ ให้เราลุ้นต่อ
เออ ไป ไปต่อ ไปแล้วเราก็สิได้ลาเจ้าบ้านเพิ่นเด้เฮาบัดที่นี่
ตัว
เฮาก็สิได้ลาเจ้าบ้านเพิ่นเด้อ ออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทางนั่นก็คือจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรี ปากทางบ้านเก่าพานทอง
เหมือนเก่าเหมือนเดิม
โทรศัพท์ผู้ใด เสี่ยบี้ติ
ของเจ้าเนี่ย
บ่เกี่ยว ของข่อยอยู่พี้
คำมอดของคุณเอก มันบ่ยอมขึ้น บ่ยอมโชว์เลย
มันเป็นคือกันเหรอ ของเขาก็เป็นคือกัน ต้องกดดู
10 เปอร์เซ็นต์
เออ ไป เดินทางไป ปลายทางอยู่ที่ชลบุรี อ่ะ ไปเลยเด้อ ให้ไปที่ไหน
เอาเพื่อนโชคดี
เออ เราเจอกันอยู่ที่งาน ลูกตาลไปแล้วนะลูก เดินทางแล้วนะครับ
ไปรถเลย
อันนี้แสดงถึงความนั่น แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าเริ่มจะมา ไหนละ เอา
เนี่ย
จะเราไปไกลไปใส่ละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือ
เขาอยู่น่ะ เขาจะเป็นตัวพรวนดินอีกชนิดหนึ่ง นั่น นั่งอยู่นั่น เอามาใกล้มา เอาแม่ลูกเร็ว ค่าขนม ไป บายบาย บายบาย เดี๋ยวจะกลับมาเยี่ยมใหม่จ้า ไป ไป
หลายอย่าง เว้ายากเด้อลูกเด้อ
เรียนหนังสือเก่งๆ ฮะ ไป ธรรมดาเหรอ เขาอยู่ทุ่งนา นาของคักก็นี่ คันมันไปยามมันหน้าฝนนี่ จักสิไปฮอดนา คือบ่ไปฮอดนาเด้อ มื้อปิดวงเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเล่นนานำบัดนะ ก็บ่ต่างกันจากนี้ดอก
ไปนำคือเก่า
<laughs> เออ ไป บ่ไปยังได๋ไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ตัวว่าเป็นจังใด บ่ สิย่างเอาดอก
มันรถไปยาก
มันก็บ่ได้กว้างได้ไกลเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันหน้าฝนเนาะ เพิ่นเอารถมาจอดฮ่มซะเลย มื้อเช้าจั่งไปก็ฮอดดอก คำมอดแล่นจวดๆ คราวเดียว โอ้ เพิ่น ทางพุ้นเพิ่นไปบอกก็เลี้ยวรถติ นี่เด้ มันยังมีไฟส่องสว่างตัวนี้ส่องให้เฮาอยู่ได้ล่ะ นี่เด้ โอ้ คันคนย่างไกลก็สิปิดพึบขึ้น ได้ซื้อไปใส่นาคือกันล่ะนี่ ของเฮานี่เฮาได้ตั้งแต่ทางเข้ามาแม่นบ่ นี่ เออ มันของเฮาอยู่ไหนเลยติแม่เตย จากนี่ไปบ่ เออ ถูก เป็น เออ
เพราะว่าตอนนั้นที่ซื้อว่า 7 ไร่ 3 งานเนาะ
เฮาซื้อนำเพิ่นนำเจ้านี่ติ
จ้ะ แม่น บัดนี้เพิ่นมาขอ 3 งาน ก็พี่หมอดก็เลยว่าถ้าซั่น 3 งานนี่ขอเป็นทาง
ขอเป็นทางซะบัดนี้ เออ
ทางซะก็เลยได้มีทาง
ไปไป เพิ่นก็ได้มาเที่ยวนำเฮาคือเก่าล่ะเนาะ แม่น ถ้ามีทางสิที่ก็เป็นราคาเด้บัดนี้ ของเพิ่นก็ได้ สองฝั่งเจ้าเดียวกันติ
เจ้าเดียวกันจ้ะ
ก็เลยเที่ยวกลางพอดี เพิ่นก็เลยแบ่งเป็นสองฝั่งตั๊ว เขาเจ้าขายจั่งใด ขายที่อยู่นี่ แพงบ่ทางนี้ คันติดถนนใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นราคาแล้ว คันว่าทางมีผ่านมานี่ ที่นี่ แม่น เป็นสาธารณะก็สองฝั่งนี่ก็สิเพิ่มบวกราคาขึ้นมาอีกอยู่ เป็นเจ้าเดียวยาวฮอดหนทางใหญ่เลยติของเพิ่น เอาคือดีแท้ แต่ว่าเพิ่นขายทางในเฮา เอา เออ รถก็สิวืนวืนอยู่หมดมื้อหมดคืนเนาะ หมดคืนใครตั๊ว บ่มาตึมตึมต่ำต่ำรอข้างทางนำเฮาอีกอะ โอ้ รถอยู่ถนนใหญ่พี่น้อง ค่อยแล่นไป ง่วงใส่ก็สิจอดนอนไปตัวสาสองเฒ่าเนาะ กะว่าสิไปแกล้งพุ่นแล้ว
ไปเรื่อยๆ ตัว ง่วงหม่องใดก็จอดไปที่ละ โลกนี้มีเป็นของหนองแล้วตัว
เป็นของหนอง <laughs> ฮะ
เห็นบ่ ผลอีหลีเด้ คันเฮ็ดสันเต่า
เออ มันก็บ่ค้างเนาะ
พอน้ำบ่ค้าง พอน้ำบ่ค้างปั๊บ มันก็เลยเฮ็ดให้ถนนนี่แห้งอยู่ตลอด
มาแต่งเอาตินี่
โอ้ย ตะกี้นี่เป็นร่องตลอดเด้ เป็นร่อง
เป็นฮอยรถติ
ขังตลอด
เป็นฮอยรถแล่น
แม่น
มันนี่เอาดินมาถมขึ้น มาเกรด ฮะ
ให้รถเกรดเขามาปรับ
รถเกรดใหญ่ติ
แม่น บัดนี้ผู้ปรับเพิ่นเข้าใจบัดนี้
เออ เพิ่นก็วางผานเป็นหลังเต่าให้ตัวบัดนี้
ไถนี่ล่ะ จังว่าคันเจอรถเกรดใหญ่แล้วมันแล่นให้จักสองรอบ รถเกรดแฮ่งดี ดึงดินขึ้น ผู้หลังเต่า
เพิ่นมีอาณาเขตให้บ่ได้เฮ้ย
เอ๊ะ
เจ้าของที่ว่าที่ต้องประมาณฮึกัน 2 เมตร 3 เมตรแล้ว
มันระบุไว้ในหั่นเลย
เอ้
4 เมตร
โอ้ 4 เมตรก็มาตรฐานคอนกรีต อบต. ตัวนี้
3 เมตร 50 นั่นละ แต่ว่าหั่นก็ตีไป 4 เมตรนี่ละ
เดี๋ยว อบต. เขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดให้แต่ว่าติ
แล้วแต่เพิ่น
เดี๋ยวนะครับ
มันเป็นของหลวงแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใดได้ อันนี้นี่เฮาก็หาองค์เก่าปูนเก่าตัวมาใส่นำร่องรถนี่ มันก็จะได้แล่นนั่นแล่นนี่ บางเทื่อก็เอาหินมาลง
เพิ่นก็เลยเที่ยวนำตัวนี้ติดทางหน้าเพิ่นบัดนี้
แม่น เพิ่นก็เฮ็ดไว้ของเพิ่นแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้เป็นแบบนี้
บ่ได้แต่ง พอได้แล่นเข้ามาได้ เออ รถลง
เอาแล้วตินี่ เพิ่นเอาแล้วติ
เขาเหี้ย มันทั้งหญ้าตัวนึง อันแตกกออยู่นั่นตัวมันเข้าสิให้หญ้าก็มีเด้นะ
เมื่อกี้มันเป็นสาอยู่นี่ ต้นมะม่วงใหญ่อยู่นี่ ถมได้เลย
โอ้ โอ้ ที่แรกคนว่าสิขายตัวทางไหน ทางหน้านี่ติ
นั่น
หม่องนี้หม่องถมไว้น่ะบ่
ถมไว้แล้ว งาน สามงาน
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขายแล้ว
เออ
ขายแล้ว งานหลังหนังสือแล้ว
ฮอดต้นไม้พี่ งานนางานหนึ่ง
บ่รู้ จักไร่บุนี่ ตามเตย จักไร่เตยอยู่นี่
น่าจะไม่ต่ำกว่า 4 ฮะ
2 ไร่
2 ไร่ ตัวนี้เฮ็ดนากิน คันสองปากผัวเมียกินกุ้มปีไปเลย
นี่แม่เฮ้ย สาเก่าแม่ เพิ่นบ่ถมปูนไว้ พอน้ำมันเข้าปุ๊บ มันลงไป
รถไถบ่ลงกล้า บ่กล้าลงไปตีได้บ่นี่
แม่น คันแม่นสระเก่านี่คือต้องเฮ็ดปูนเผื่อไว้เด้
ให้มันยุบบ่ติ
ปูนเผื่อไว้ไม่ต่ำกว่า 50 เซน
นี่คือเทคนิคเลย
ปุ๊บมันสิยุบ มันจะพอดีกับตัวเก่า
พอดี
โอ้ย เฮาเฮ็ดเท่านั้นเบิดเด้ คันถมสระเก่าเฮาเฮ็ด
อ่านให้เจ้าภาพพร้อมเด้ว่าติ
แม่น
บ่ว่าถมแล้วถมเลยเด้
บ่แม่นว่าถมปรับเสมอแต่ทีแรก บ่แม่นเด้ ต้องเผื่อไว้
แสดงว่าปีนี้หม่องนี้บ่ได้เฮ็ดนากินซั่นว่าซั่น
ไว้รถไถกล้าลงหรือ
บ่กล้าลงแล้ว
ลงไปก็เรียบร้อยแล้วนะ นี่มันเป็นร่องอยู่แล้ว มันเป็นร่องเนี่ย มัน
เอ้ย มันก้นร่อง มันก็จะเป็นน้ำเป็นบวก
พอน้ำมันก็จะโผด
มันโปด มันก็จะโปด
เราอยู่ชัยภูมิ
เอ้า รถคือแล่นออกมานี่เฮ้ย เขาบ่ให้ขึ้นสะพานติ ฮะ รถพ่วงส่วนมากคือออกมานี่เฮ้ย
ออกมานี่เขา
เลี้ยวติ โอ้
เพราะว่าทางเส้นนี้เขาเลี้ยวออกมัญจาคีรี
เออ หม่องเขาแล่นมานั่นน่ะ
เออ ไปออกมัญจาคีรีเลย
เอา ถนนใหญ่มันเลี้ยวบ่ได้ติเฮ้ย หม่องนั้นถนนใหญ่เลี้ยวอยู่แม่นติ
บ่ เลี้ยวบ่ได้ ต้องฉีกออก
โอ้
แต่บัดนี้รถน้อย เฮ้ย รถน้อยจะเข้าอุโมงค์
เอาคือรถเฮาตินี่ พอวันตอนนั้น พอวันตอนนั้น
เขาก็เริ่มทยอยออกเดินทางแล้วอยู่
เอาพอดีเลยเถอะ ยังไม่เราเก็บใบตองไปนะ
รถพอวันตอนนั้นเสียบี้ เออ แล่นไปเมื่อกี้นี่ ทีมมันเมืองเลย
ข่อยอยู่ดีมีแฮง ข่อยจะเฮ็ดซุ้มประตูอยู่นี่
เอา ขอบคุณ ขอบคุณแม่เตย ขอบคุณเสี่ยวมอด ขอบคุณน้องหยังก่อน น้องหยังก่อนนี่
ทองมีค่ะ
น้องทองมี เอา ล้มแท็กซี่จักบาททองมีลูกเร็ว เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง